พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะฮะสาธิตชนะทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำการฝึกวิ่งนะครับด้วยกำแพงหลายคนเนี่ยเอออาจจะไม่ได้ออกไปออกกำลังกายที่สวนหรือว่าไม่ได้มีฟิตเนสมีอะไรเนี่ยต้องอยู่ที่บ้านแต่ที่บ้านก็มีเขาเรียกว่าพื้นที่จำกัดนะครับอยากเป็นฝึกวิ่งเหลือเกินนะครับผมแนะนำง่ายๆทำไมเราต้องใช้กำแพงนะฮะบางคนอาจจะเบื่อการวิ่งย่ำเท้าอยู่กับที่แล้วแล้วก็คือการย่ำเท้าอยู่กับที่เนี่ยตัวลักษณะท่าทางเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับการวิ่งจริงเพราะว่าตัวเราตั้งฉากนะครับมันเป็นแนวแนวแรงขึ้นลงดังนั้นคือถ้าจะทำให้สมจริงมากขึ้นนะครับก็คือเราจำเป็นจะต้องมีการเอนตัวไปด้านหน้าเราก็เลยจะต้องใช้กำแพงเนี่ยที่ใช้ในการช่วยฝึก เบื้องต้นนะครับลักษณะที่ดีคือเวลาเราจะฝึกเนี่ยเราจะเอน เอนตัวไปตั้งแต่ข้อเท้าก็คือเรายืนยืดตัวสูงแล้วแล้วเอนตัวไปแล้วทำการพิงกำแพงไว้คือนึกภาพว่าเราทำการฝึก planking นะครับฉะนั้นการเอนตัวที่ถูกต้องเนี่ย ข้อเท้าหัวเข่าสะโพกนะครับไหล่แล้วก็ศีรษะเนี่ยจะตรงเป็นแนวเดียวกันนี่คือเอนตัวก้นเราจะไม่โด่งหรือว่าหลังเราจะไม่แอนอยู่งี้นะครับเอนให้ถูกต้องอ่าเบื้องต้นเนี่ยเอนเล็กน้อยก่อนแค่นี้แล้วก็ลองค่อยๆย่ำเท้า นะครับย่ำเท้าอยู่กับที่ก่อน สังเกตว่าพอทันทีที่เราเริ่มย่ำเท้าเนี่ยแรงดันที่มือเนี่ยจะเยอะขึ้นลักษณะการเซตของมือเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าให้มันอยู่แค่ตรงที่ประมาณหัวไหล่นะครับเวลาเราดันไปแล้วเนี่ยอย่าให้สะบักมันบีบเข้าหากันนะครับอย่าให้ไหล่มันยกขึ้นมาหาหูอ่ายืดอกกดไหล่ลงนะครับย่ำเท้า อ่าเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันนะครับสักสามสิบวินาทีก่อนนะครับ
โค้ชเป้ง ชายหนุ่มรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกาย รองเท้าผ้าใบ ยืนหันหน้าเข้าหากำแพง ห่างออกมาพอสมควร แล้วเอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ใช้มือทั้งสองข้างดันกำแพงไว้ แขนตรง หลังตรง จากนั้นจึงย่ำเท้าสลับข้างซ้ายขวาอยู่กับที่ไปเรื่อยๆ แถบข้อความสีน้ำเงินด้านบน ข้างซ้ายของจอ การพัฒนาการวิ่งโดยใช้กำแพง
หลังจากนั้นพอเราทำได้เนี่ยเราไม่ได้อยากให้มัน เอนเยอะไปกว่านี้นะครับไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้ฝึกทักษะในการวิ่งเพราะเวลาเราวิ่งจริงเนี่ยเอนอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ องศาเท่านั้นเองแต่สิ่งที่เราจะพัฒนาให้มากขึ้นนะครับคือเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับอ่าแต่ก่อนจะเพิ่มความเร็วได้มาเช็คฟอร์มที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราจะทำได้อย่างถูกต้องเนี่ยคือตอนเรายกขาข้างหนึ่งเนี่ยขาข้างที่ยืนอยู่เนี่ยต้องเหยียดตรงนะครับเพราะว่าเราเอนตัวถ้าเรายกขาขึ้นข้างหนึ่งแล้วเนี่ยสะโพกหักลงมานะครับแสดงว่าเราไม่ได้ใช้แรงจากสะโพกอย่างเต็มที่นะครับการวิ่งของเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพฉะนั้นยืดตัวตรงอลองดูยกขาข้างหนึ่งขาข้างที่ยืนอยู่ยังเหยียดตรงได้หรือไม่นะครับ หลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มความเร็ว พอทันทีที่เราเพิ่มความเร็วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าแรงดันที่มือเนี่ยของเราจะมากขึ้นพยายามรักษา ตำแหน่งของมือของแขนนะครับอย่าให้สะบัก หุบเข้าหากันอย่ายกไหล่ขึ้น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ให้ส้นเท้าติดลงไปนะครับอ่าคือบางทีเนี่ยมันจะทำให้น่องเราถูกยืดมากเกินไปสำหรับคนที่ทำไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการ เจ็บหรือว่าตึงได้นะครับคือก็ให้ส้นมันลอยไว้อย่างนี้ก็ได้อ่าเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันสามสิบวินาทีนะครับ
โค้ชเป้งยังคงทำท่าเดิม แต่ทำในจังหวะที่เร็วขึ้น คือยืนหันหน้าเข้าหากำแพง เอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย มือทั้งสองข้างดันกำแพงไว้ สูงระดับหัวไหล่ ให้แขนตรง หลังตรง เราย่ำเท้าสลับข้างซ้ายขวาในจังหวะที่เร็วขึ้นกว่าเดิม โค้ชยังคงทำท่าเดิมอยู่ มือดันกำแพงไว้ แขนตรง ย่ำเท้าสับข้างซ้ายขวาอยู่กับที่ไปเรื่อยๆ
อ่าสำหรับคนที่มีปัญหาเจ็บข้อมือนะครับก็อาจจะเขาเรียกว่าดันให้มันสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับข้อมือจะได้ไม่ได้ถูกหักมากเกินไปแล้วก็ถ้าทำจนชำนาญเนี่ยสามารถเร่งความเร็วได้คือการเร่งความเร็วก็คือเราสามารถยกเข่าให้มัน สูงขึ้นได้ ก็สามารถฝึกเป็นประจำนะครับตั้งเป้ากับตัวเองห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีได้เลยรวมแล้วนะฮะให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์นะครับสลับกับการวิ่งข้างนอกก็ได้ในกรณีที่วิ่งข้างนอกไม่ได้ก็พยายามมาฝึกซ้อมในบ้านละกันแล้วก็ถ้าเวลาน้อยจริงๆก็พยายามเร่งความเร็วให้มากขึ้นทำแค่นี้ทำเป็นประจำก็สุขภาพแข็งแรงได้เหมือนกันครับ